แต่ลิงตัวน้อยอะมันแยกกัน
นะคะเราอยู่ที่บึงฉวากกันนะคะ นี่พาพี่ฟ้ากับน้องฟ้าและเพื่อนนะคะ มาเที่ยวกันที่บึงฉวากสุพรรณบุรี
พี่ชะนี
อันนี้ตัวอะไร
ชะนี
ชะนีหน้าขาว
มันเหมือนสลับเลยอะ
นี่มีมีมีตัวเล็กด้วยนะคะ นี่ลิงกระรอกนี่
น่ารักอะ
นี่
เฮ้ย อยู่ข้างนอกนี่สามตัว
นี่ลิงอีกสามตัวอยู่ข้างนอก อันนี้พามาดูเพื่อนใช่ไหม
เพื่อนหรือคือหมา
ไป
แม่นี่อะไร
อ่า ข้างในมีอะไรอีกไหม
แม่นี่คืออะไร
อันนี้เป็นท่าเรือแต่ไม่มีเรือ
มาอยากดูสัตว์น้ำจระเข้อะ
อะต้องไปเขาบอกต้องขับรถไปตรงนู้นสองกิโลไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้มันดูสัตว์ข้างนอกเฉย
แล้วจะดูสัตว์น้ำไหม
แต่หนูไม่
ๆดูสัตว์น้ำมันต้องดูสัตว์น้ำ
แต่หนูไม่อยากดูคน
แล้วพี่จะดูอะไรอะ
นี่ก็ดูเดี๋ยวพวกเสือสิงห์กระทิงแรดเนี่ย
แล้วก็ไปดูสัตว์น้ำไหมล่ะ
อะไปดูสัตว์น้ำไหม
ไปดูสัตว์น้ำ
อืม
ดูสัตว์น้ำ
อะไปดูไปดูปลาฉลามกันดีกว่าเนาะตรงนี้เราดูกันบ่อยแล้วเนาะอุ้ยนี่เจมาดูเสือขาวก่อน
ขาวเหรอ
มาดูเสือขาวเร็ว
โอ้ยเราเห็นตั้งนานแล้ว
นี่เสือขาว
มีเสือขาวหมดอะ
นี่เสือขาวนี่ นี่น้องๆดูเสือขาวนี่
อันนี้เหรอ
ใช่แล้ว
หนูเห็นตั้งนานแล้วยังไม่เห็นเลย
นี่มีเสือดาวด้วยอะ
เฮ้ยเขาไม่ทำเสียงนั่นนะ
นู่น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 เสือดาวเห็นไหมเห็นเสือดาวไหมสีดำนอนอยู่นี่ตัวใหญ่มาก
โอ้
โอ้โห
ว้าว
โอ้โห
โอ้
เสือขาวฉันเลือกนาย
โอ้โห
เหมือนเบเบดป่ะ
เฮ้ยตัวอุ้ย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 ได้ยินเสียงมันขู่ไหมเนี่ย
มันหาว
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงเหมือนวัวเลยอะ
อุ้ยเห็นมันวัวเลยเหรอ
เมื่อกี้อะ
อืม
เป็นวัวเหรอเสือขาว
อืม
อันนี้มีน้ำ
อันนี้ใช่ไข่จระเข้ไหมเนี่ย
นี่หน่อย
โอ้ยดูนี่ค่ะ ตัวใหญ่มากเลยอะ
โอ้โหหัวมันใหญ่มากเลย
โอ้เทียบกับป๊าป๊าตัวใหญ่กับป๊าป๊าตั้งเยอะอะ
โอ้โห
อืม
หัวมันใหญ่มากเลย
เบิ่มป๊าป๊ามาเดี๋ยวมาดูกันนะในนี้มีอะไร
นี่ไงอยู่ข้างนอกเราอยู่ข้างนอกยืนดูได้ลูก
อืมน้องฟ้ากลัวเหรอ
เรียกว่าถ่ายกับเสือตรงนี้นี่ ไอ้ดูปลาหลามอันนี้มีอะไร
กลัวกลัว
นู้นอันนู้นอะไรอันนู้นอะไรอะ
มีน้ำแม่ตรงนี้อะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยต้องไปดูโอ้ตัวใหญ่กว่าเดิมอีกอะ
นี่ไงโอ้โหใหญ่กว่าเดิมอีก มันเริ่มเลยเนี่ยโอ้โห
โอ้โหดูนี่ ดูเทียบกับป๊าป๊านะ ตัวใหญ่กว่าป๊าป๊าเยอะเลย
เขาว่าฝ่าเท้ามันเท่าหน้าเขาอะ
ดูเท้าฝ่าเท้าก็เท่าหน้าป๊าป๊าแล้วนะคะ
โอ
อื้ ม
โอ้
คือตะปบทีนี่ไม่ต้อง
มันเป็นผ้านูน
อืม
อย่าว่าจะถลกหนังหัวแล้วตะปบทีคงตายแล้วล่ะ
อืม ดูสิอุ้ยนี่นะสองตัวเลยนี่โอ้ยมันคุยกันมันคุยกัน
ไข่ แต่แต่แต่ตอนนี้มันอ้วนกว่า
โอ้
ตัวนู้นสิอ้วนกว่า
นี่นี่นี่
เนี่ยตัวเบลอเลยภูมิดูดิเนี่ย
นี่โห
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าภูมิอีกอะ
อืม
ขี่ได้ไหม
ดูนี่ดูนี่
เนี่ย
ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
เนี่ยโอ้โหดูตูดมันดิ
ตัวใหญ่มากเลย้
โอ
ดูหัวมันดิเห็นไหม
ดูสิ
หนูว่าหัว ใหญ่ประมาณที่โปรแกรม
ตัวใหญ่
ดูขามันฝ้าดูดูฝ่าเท้าเขาสิเห็นไหมน่ะ
มาก
ใหญ่กว่าหน้าฝ้าอีก
ๆอืม
ขอไปดูสัตว์น้ำได้ไหม
นี่หันมามองหน้าด้วย
มานี่วนวนนี้ก่อน
อยากไปดูปลาฉลาม
วนนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูฉลามวนข้างในก่อน
โอ้โหอุ้ยข้างในมีอีกตัวนู่น ยังไปกันไม่ถึงเลย
เอาวนวนวนออกวนออกนู่นก็ได้
เสือดำหมอ
วนออกนู่นก็ได้
เฮ้ยเสือดำหมอ
ป่าป่าป่าพี่น้องฟ้าเร็วๆน้องฟ้าเร็ว
นั่นเสือดำ
อื ม
เสือดำอ่ะเสือ
ดูสิเสืออะไรน่ะ
ดำ สีสีดำอ้อเสือดำอ่ะเสือดำจริงก็เอาใจ
จะขาวเหมือนกัน
ไม่ใช่เสือขาวอีกแล้วอู้มันเล่นน้ำพอดีเลย
นี่ก็เสือขาวเฮ้ยมันเล่นน้ำอยู่ นี่ก็เสือขาว
อืม
มีสองตัวเนี่ย
โอ้แต่กรงนี้กรงใหญ่มากเลยนะคะน้องๆนี่กรงที่เสือตัวเมื่อกี้อยู่ใหญ่มากโอ
ตรงนี้มีสองตัว ตรงนี้มีสองตัว
นี่ก็เบลลุ่มเลย
้ โห
มีสองตัว
ดูขามันดิ
โอ้โหป๊าป๊าเอามือเข้าไปดิ
no
เนี่ยตัวนี้มีสองตัวกรงนี้มีสองตัว
ไม่น่าไม่น่าจะเหลือกลับมาออกมาแน่นอน
ก็บอกว่าเสือห้ามอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ใช่เหรอ เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
มันเล่นน้ำอยู่อ่ะ
อู้ดูมันนอนน่ารักมากเลยอะเหมือนแมวเลยอะ
ยังยักษ์อยู่
เหมือนแมวเลยอะ
มันเล่นน้ำอ่ะ
อ่าตัวนู้นนอนอยู่ในนู้นนะคะนั่นอืมตัวนู้นเล่นน้ำอยู่เรามาดูเสือเล่นน้ำกันนะคะ
น้ำก็ปล่อยให้มันเป็นอยู่
โอ
น้ำว่ามันเป็นตัวพ่นน้
้ นี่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 ตัวนี้นอนอยู่นี่ตัวหนึ่งนี่ มันแอบอยู่มันแอบอยู่
ำนะ
อุ้ยสองตัวเลยกรงเนี้ย มีลูกมันด้วยเหรอ เห็นไหม
ไม่เห็นอ่ะเฮ้ยมีลูก
มันมีตัวน้อยๆใช่ไหม
มีลูก มีลูก
มีลูกหรือขามันพูดตัวนี้นี่
มีลูกไหนมาไม่ขาขามันขามัน
ตัวนี้นี่ โอ
เป็นแช่น้ำ
้
มันแช่น้ำ
ตัวนี้แช่น้ำนะคะ
มันร้อน
อ๋อเขาตัวนี้ชื่อหิมะ
มันร้อนเหรอ
ป้ายบอกชื่อหิมะ
อ๋ออู้มันขู่มันขู่ นี่
หิมะ อยากไปดูสัตว์น้ำแล้วอ่ะ
อื
ตาตาตา
ม โอ้โห
โอ้โห
แสดงว่าร้อนมาก
นี่ไอ้ยักษ์เลยเนี่ย
อุ้ยบิ๊กเบิ้ม
อืม ไหนไหน
บิ๊กเบิ้ม
โหยิ่งเข้ายิ่งลึกยิ่งใหญ่
โอ้ย
อืม
โอ้สิงโตตัวนี้ใหญ่กว่า
โอ้ตัวนี้ใหญ่มาก
อุ้ย แม่ดูดิใหญ่มากมากใหญ่เท่าตัว
ดู ไหนนะปะใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่กว่าป้าป้าอีก
อันนี้ใหญ่มากอ่ะ
อื ม
ใหญ่กว่าป้าอีกเนี่ย
นี่ก็มีเฮ้ยตัวนี้มีสิบสองตัว
โอ้นี่นี่นอนอยู่ตรงนี้อีกตัวนึงหนุน
นู่นก็มีนู่นมีสองตัวเนี่ยอีกสองตัว เนี่ยอีกสองตัวนี่มีสาม
โอ้ยอยู่กันสามตัวเลยทั้งนั้นน่ะ
สามอะไร
อืม
ไม่มีหลุดออกมานะ
จริงด้วยสาม
กูดูแล้ว น่ากลัวมาก
เฮ้ย
มาน้องฟ้า
เฮ้ย
น้องฟ้า
ยิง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 ไก่
อุ้ยอันนี้เสืออะไรเนี่ย เสือเบงกอลเปล่า
เสือเสือดาว
เสือโคร่ง
เสือโคร่ง
นี่อุ้ยดูมันตวัดขาโอ้
โอ้เฮ้ย ไหนมองไม่เห็นนะ
ยน้องๆเห็นกันไหมคะ
หนูคิดว่ามันแช่น้ำเฮ้ยนี่มีตัวหนึ่ง
ไหนโอ้ตัวนี้เล่นน้ำอยู่นี่ ตัวนี้เล่นน้ำอยู่
นะ อ๋อนี่ไง
โอ้ เล่นน้ำอยู่
ไหน อะหนูมองไม่เห็นอีกตัว
นี่ไงนี่ไง
โอ้โห
นี่ไง
นู่น
นี่หนูนู่นนู่น
นี่น้องฟ้า
นู่นน้องฟ้าเล่นน้ำอยู่เห็นไหม
นี่
อืม
เห็นไหมคะ เห็นไหมน้องฟ้าเห็นไหม
แต่ อุ้ย
ไหน
ตรงนี้นอน่แล้วตรงนั้นอยู่ตรงนั้นดิ
นู นตรงนั้นนอน
อยู่ในกรงตรงนั้นเห็นไหม
โอ้นู่นนู่นตัวใหญ่มากเลยกรงฝั่งตรงนู้นเลยอะ
ฝั่งตรงข้าม
ใช่ มันต้องเดินออกไปทางนู้นไง
แม่ดูดิ มันน่าจะเป็นต้นไม้ป่ะปะ
นู่นน่ะต้องออกไปทางขวานู่นน่ะ
แม่ มันน่าจะเป็นต้นไม้ป่ะปะ
เขาบอกว่าเสือโคร่งสามารถกระโดดได้สูงถึงห้าเมตร
โห
อันนี้ถึงห้าเมตรไหมเนี่ย
เกินอยู่นะ
เกินนะเออถ้าไม่ถึงจะได้รีบไป
ไม่อยากไม่เสียเสีย
อ้าว น้องเมย์
ไม่ใช
ก็เนี่ย
่
ชื่อเดียวกับแม่เลย
โมเอ็ม
น้องเมย์
ชื่อน่ารักไหมล่ะ
ที่น้องเมย์
อืม
ดูมันตวัดมือเรียกด้วยเห็นไหมเมื่อกี้ มันกวักมือเรียกคุณอะ
อันนี้เป็นเสือสมิง เป็นผู้หญิงแปลงร่างมา
นี่มีอีกนี่นี่นี่
มีตัวหนึงชื่อน้องป้องป้อง
เออ ถูกต้อง เสือดาวเนี่ย อ่านออกด้วย
นี่นี่เสือดาว เสือดาวกับเสือดำนะนี่ นี่เสือดำนอนอยู่นี่
อะไรท้อง นอน
นู่นเสือดาวอยู่ข้าง
เสือดาว
อืมฟ้า
ใน
เสือดำ
ระวังนะเว้ยนี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนอนอยู่ตัวหนึ่งเสือดำเนี่ย
เห็นแล้วเสือดำนู่นเสือดาว
นู่นเสือดาวอยู่นู่นนู่นนู่นมันคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
เสือดาว
มันเป็นพันธุ์เดียวกันเพียงแต่ว่าเป็นคนละเพศ
อืม
คนละสี
ใช่
อืมอืมอืม
แต่ทำไมสี
น้องฟ้า
ดำอะมันมันตัวอันเดียวอะ
เนี่ย Black Panther
แบ็คเพนเทอร์ตัวตา
เนี่ยแหละตัวเนี้ยแหละ Black Panther
สายกันกันแบ็คอะไร
แบ็กอะไรนี่ตัวหนึ่งมาแล้วนะคะน้องๆนี่
ตัวนั้นตัวนั้น leopard ครับ
นี่หู
อื ม อืม
วิมันอ้าปาก
อันนี้เขาเรียก tiger
อื ม
tiger เหรอปากตัวเนี้ยอ้าปาก
อืม
มันเดินวนอะ
มา
นี่ดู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 มันเป็นมันต้องเป็นแฟนกันแน่ๆเลยอะ
ใช่ไปอยากเห็นลูกมันอะ
โอ้อันนี้นอนอยู่
ข้าวเม่า
อุ๊ย นอนอยู่เห็นไหมเห็นไหม
เอาเมา
ข้าวเม่ากับมองโกเรียกทำไมไม่หือไม่อือล่ะ
เห็นไหม
ไหนมองโก
อะฮือมาก็อร่อยเลย
ดูตรงนั้นอะเหมือนนอนตายเลยอะเออจริงด้วย
จำชื่อตัวเองได้เปล่า
อืม
เขาเป็นเลย
ป่าป่า
ไม่ต้องคิดว่าข้าวเน่าอยากไม่อยากดู
ป่า
นี่นี่นี่
สัตว์น้ำอะ
นี่นี่นี่นอนอยู่ตัวหนึ่งนี่น้องๆเห็นไหมคะนี่
ข้างบนไม่ดูดิหางห้อยเลยอะ
นี่
แบ็คแพนเออ
จริงๆตัวมันใหญ่นะคะ แต่ว่าแม่ซูมเข้าซูมออกเนาะเพราะว่า
ก็ตรงนี้มีเสือตรงนี้ด้วย
เฉาก๊วย
จะได้เห็นกัน
โอ้
ดู
ชัดๆ
ชัดจริงชัดกว่า
มันมีเฉาก๊วยกับโอเลี้ยงอะสองตัวมันดำทั้งคู่เลย
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ล่อมากเลยเนี่ย
โอ้เสือดาวเสือดาว
อืม
ดาว ดาว ดาวขอขี่ได้ไหม
โอ้โหกล้าขี่เหรอ
เฮ้ยเนี่ยตรงนี้เสือขาว
ตรงนั้นดูแล้วไงลูกเราวนไปแล้วไง
อันน่าดูแล้วป้าเดี๋ยวเราไปดูปลาฉลามกันบ้าง เอ๊ะเรามาอยู่ตรงสัตว์น้ำแล้วนะคะ
เราไปดูการแสด
ไปอืม
ง ไม่เหมือน
อันนั้นไม่ใช่แค่นั่นมันอะไร อ๋อ ไอ้เคสีเขียวใช่ไหมอืม
อ๋อเท่อ๋อนี่ไงเท่
อืม เคตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ใช่ไหม ถ่ายรูปไหมคะ นี่มาค่ะน้ำจืด
เข้าไปดูปลาลูก
น้ำพุน่าเล่นมาก ไปเลยนะฟ้าจัดการ
อยากดูปลาข้างหลัง
ดูปลาฉลามใช่ไหม
ความสนุกยังไม่จบนะคะน้องๆ เชิญชมคลิปถัดไปได้เลยค่ะ อุโมงค์ปลาน้ำจืด